พี่โทรไปแล้วโทรไปหนูไม่อยู่
พี่รู้ไหม พี่รู้ไหม ว่าครั้งหนึ่งอ่ะหนูนั่งรอพี่ถึงตี 3อ่ะหนูนึกว่าเออพี่จะเข้ามาหาพี่ก็ไม่เข้ามา
เออ ขอโทษขอโทษขอโทษ
มาก็ไม่เคยทักมาหาไม่เคยมาหา ข้าวเดี๋ยวนี้ก็หากินเองแล้วนี่ไม่ต้องมาเอาข้าวกับหนูแล้วนี่ ขออนุญาตนะเป็นคนใจร้ายคนเจ้าชู้
พี่ใครอ่ะไอคนบนตึกนั้นน่ะเหรอ ทำอะไร
ทำแหละ ทำแหละปลาซ้อมปะ
นั่นสิ
หึอะไรนะ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
อืมอืม ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย
ยังไม่ไป เออ
อืมก็
เดี๋ยวรถใครเนี่ย ใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องยูมิอายุ7 ขวบ
แต่ขวา
7 ขวบ
แต่ขวานี่พูดไม่ชัดใช่ไหม
ไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ จะไปได้แป๊บเดียวอะดิ
ไปไหนอ่ะ ทำไมถึงไปได้แป๊บเดียวอีกแล้วทำไมทุกวันไม่เห็นมีเวลาให้มั่งเลยทำไมวันนี้ไปได้แป๊บเดียวอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวต้องไปซ้อม
อยากอยู่ด้วยไม่ได้หรอ อยากคุยด้วยไม่ได้หรอ
เออ ก็ต้องไปช่วงนี้ไปแต่
ให้อุ้มไม่ได้หรอ ทำไมต้องแป๊บเดียว เมื่อวานก็แป๊บเดียววันนี้ก็แป๊บเดียวพรุ่งนี้ก็แป๊บเดียวมะรืนก็แป๊บเดียวเมื่อวานก่อนก็แป๊บเดียว ไม่สิเมื่อวานก่อนไม่ได้เจอเลยด้วย
ใช่หรอเจออยู่
ไม่ได้เจออย่ามาโม้เมื่อวานก่อนไม่ได้เจอเมื่อวานก่อนโทรหา เจอไม่ได้หรอทำไมอ่ะ
มันติดธุระไงมันติดธุระ
ทำไม อ่ะ เอาวันนี้ก็ต้องไปอีกแล้วอ่ะ
ใช่
ต้องไปอีกแล้วอะแล้วจะมาหาอีกไหมอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะว่ามันเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
แล้ว เราไปด้วยไม่ได้หรอ
ไปนี่ไง
ทำไมต้องไปอีกแล้วอ่ะ
ไปซ้อมแก๊งไง
ไม่อยากให้ไปเลยอยากให้อยู่ด้วย
คือมันไม่ไปไม่ได้ไงไม่ไปไม่ได้ดิใช่
อยากให้อยู่ด้วยไม่ได้หรอ อยากให้พี่อุ้มนี่ต้องเสียกี่บาทนะ
เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้
30,000หรือเปล่า หนูโอนให้ 100,000เลยได้ไหม
ไม่ประมาณนั้น
อยากให้พี่อุ้ม ไม่อยากให้พี่ไปอุ้มคนอื่นอ่ะ
โอ้
ทำไมต้องอุ้มคนอื่นได้แต่ว่าทำไมอุ้มยูไม่ได้ ยูไม่เข้าใจเลย
คนอื่นก็อุ้มไม่ได้
จริงอ่ะ พี่อุ้มคนอื่น
เออ ไม่คนในแก๊งหรือเปล่าถ้าคนในแก๊งอะอุ้มได้
อ่ะทำไมต้องเป็นคนในแก๊งถึงอุ้มได้ด้วยอ่ะ แล้วทำไมถ้าหนูไม่อยากให้พี่ไปอุ้มคนอื่นคือไม่ได้หรอ
พี่ไม่ได้เป็นคนตั้งกฎไงประเด็นนะ
หนูไม่อยากให้พี่ไปยุ่งกับใครหนูไม่อยากให้พี่ไปคุยกับคนอื่น หนูไม่อยากให้พี่ไปหาคนอื่น
ตัวตัวคนเดียวเลยนะถ้างั้นอะ
หนูไม่อยากให้พี่ไปหาคนอื่นหนูไม่อยากให้พี่ไปคุยกับคนอื่น หนูขอมากไปหรอ ขอให้พี่รักหนูบ้างไม่ได้หรอ ขอให้พี่คิดถึงหนูบ้างไม่ได้หรอ ขอให้พี่มีเวลาให้หนูบ้างไม่ได้หรอ อยากให้มีเวลาให้บ้างไม่ได้หรอ ขอมากไปหรือเปล่า
ไม่ก็พยายามอยู่พยายามมีเวลาอยู่แต่ยังไม่มีเวลาไง
พยายามจริงหรือเปล่า คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า
เรา
คิดถึงกันมากหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันคิดถึงกันมากหรือเปล่า
คิดถึงคิดถึง
ไม่เชื่อ เชื่อ
เขาไม่เชื่อทำไงเนี่ย
พี่ไม่คิดถึงหนูพี่ไม่เคยคิดถึงหนูเลยแบบให้แก๊ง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 ก็เข้าใจว่าให้แก๊งแต่ไม่ให้หนูเลยเหรอ หนูไม่เคยขออะไรเลยแบบทั้งชั่วโมงทั้งวันหนูไม่เคยรอใครเลยหนูรอแค่พี่คนเดียววันนี้หนูโดนแทงไปตั้งสามรอบพี่รู้ไหมว่าหนูโดนแทงไปตั้งสามรอบอะ
แทงหนูเนี่ย
มีคนแทงหนูไปตั้งสามรอบวันเนี้ยพี่เคยรู้มั้งไหมว่าวันวันหนูเจออะไรบ้างอ่ะ หนูไม่เคยได้อยู่กับพี่เลยไม่เคยได้เล่าให้ฟังเลยว่าวันวันหนูไปเจออะไรมาบ้างไม่เคยมาฟังหนูเลย ไม่ใช่ไม่ฟังพี่ไม่มีเวลาฟังหนูเลยไม่มีเวลาสักนิดเดียวที่จะฟังหนูเลยว่าวันนี้หนูไปเจออะไรมาบ้างอ่ะ
เยอะ เออ
เหนื่อย
เออขอโทษขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไร
เออขอโทษที่ไม่มีเวลาให้นี่ไง
ขอโทษมันได้อะไรมันไม่เห็นได้อะไรสักอย่างเดียว
พี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
พี่ทำอะไรไม่ได้หรอก พี่มันเจ้าชู้
ฮะ
ไม่เคยรักเดียวใจเดียว
โอ้โห
มีผู้หญิงคนอื่นไปทั่ว คุยกับคนอื่นไปทั่ว
พี่ไปคุยตอนไหนวะ
ไม่เคยรักหนูสักคนหนึ่งอ่ะไม่รักหนูเลยสักนิดเดียวพี่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกหนูเลยนี่สักนิดนึงอ่ะ
หนูเมาปะเนี่ย
พี่บอกให้หนูรอรอหนูโทรมาหาพี่ก็แบบ พี่ก็ไม่โทรมาสักทีหนีตำรวจแม่งอะไรตั้ง10 กว่านาทีไม่จริงอ่ะ
พี่โทรไปแล้วโทรไปหนูไม่อยู่
พี่รู้ไหม พี่รู้ไหม ว่าครั้งหนึ่งอ่ะหนูนั่งรอพี่ถึงตี 3อ่ะหนูนึกว่าเออพี่จะเข้ามาหาพี่ก็ไม่เข้ามาทุกครั้งที่พี่เข้ามาแล้วพี่โทรมาหนูไม่ไม่อยู่หนูอยู่แล้วหนูอยู่AFK เพราะว่าหนูหลับ หนูรอพี่จนหนูหลับทุกวันเลยอ่ะไม่ใช่ว่าหนูไม่รอหนูรอทุกวันเลยหนูนอนตี 2ตี 3ตลอดเวลาเพราะว่าหนูรอพี่อ่ะ เคยรู้บ้างไหมว่ารออ่ะ
ก็รู้ก็รู้ก็รู้ก็
เวลาแก๊งหนูเวลาแก๊งหนูไม่เคยห้ามหนูไม่เคยว่าเลยพี่จะประชุมแก๊งหนูก็ยืนรอ หนูอยากเปลี่ยนหางหนูขี่รถไม่ไหวหนูก็ต้องให้คนหนึ่งใครก็ไม่รู้พาหนูไปใส่หางมาใหม่ เพราะว่าหนูถอดหางตัวเองทิ้ง แล้วหนูก็ต้องให้ใครไหนไม่รู้พาหนูขี่รถไปใส่หางใหม่เพื่อรอพี่อะหนูรอพี่จนหนูแบบ โดนหมอพูดนู่นพูดนี่ใส่หนูก็ไม่เคยที่จะแบบเออชอบหมอหรือว่าอะไร เหนื่อย
เออ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษอะไร ขอโทษทำไม
เดี๋ยว
ขอโทษทำไมไม่ทราบ
เออ เอาก็ขอโทษนี่ไงที่หนุ่มบ่นมานี่ไงเออ
หนูไม่ได้บ่นหนูพูด แต่พี่ก็ต้องไปอีกแล้วอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่ไปอีกแล้ว
ต้องไปอีกแล้วอ่ะ พี่ก็ต้องไปอีกแล้วอ่ะ
เออ
พี่ต้องไปซ้อมอีกแล้วอ่ะ
ใช่พี่ต้องไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
หนูจะอยู่กับใครอ่ะ
พี่ใครอยู่ไหมอาอยู่ไหมลองถามอาไหม
งั้นหนูให้มาโนดมารับได้ไหมอ่ะ
มาโน่นไหนอ๋อเพื่อนเราอะเหรอ
มาโนด อืมเพื่อนที่มันชอบเตาะหนูอ่ะพี่โอเคไหมอ่ะ มันชอบเรียกหนูว่าเบบีอ่ะ มันชอบหนูเรียกว่าอ้วนอย่างเงี้ย
มันหมายถึงเด็กน้อยหรือเปล่า
โอ้พี่เคครับพี่
ที่มันชอบเรียกหนูว่าอ้วนอย่างเงี้ย
เออครับครับว่าไงครับ
พี่แก๊งพี่ทำอะไรกันอะ
ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับเนี่ย
โอ้ยพี่ขอคุยก่อนได้ไหมอ่ะวันๆหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยพี่มาขัดทำไมอ่ะ
อ้าวพี่แล้วพี่งุนงิด
ขอคุยก่อนได้ไหมอ่ะ
แล้วพี่งุนงิดใส่ผมทำไมอะพี่
ไม่ได้หงุดหงิดเลยอ่ะวันๆหนูแทบไม่ได้คุยกับเขาเลยหนูขอคุยกับเขาก่อนได้ไหมอ่ะ
ผมแค่มาถามครับตัวเองพี่งุนงิดใส่ผมทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้หงุดหงิดอ่ะหนูขอโทษได้ไหมล่ะงั้นอ่ะหนูไม่ได้หงุดหงิดอะไรเลย
ในเสียงพี่งุนงิดใส่ผมผมขอโทษได้ครับก็ได้ครับพี่
ไม่ได้หงุดหงิดหรอครับ
ใจเย็นครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
เออ
หนูไม่โอเคอ่ะ หนูไม่โอเค
ไม่โอเคครับไม่โอเคใช่ครับไม่ได้โอเคที่โดนขึ้นเสียงแล้วครับ
หนูไม่โอเค โว้ย
ไม่มีใครโอเคที่ขึ้นเสียงหรอกครับแค่เข้ามาถามอะไรนิดหน่อยแล้วขึ้นเสียงอะครับไม่มีใครโอเคหรอก
เออ เออโอเคหนูโอเคก็ได้ไปเลย พี่เลี้ยว
คือ หืมว่าไง เออพี่ต้องไปแล้วอ่ะ เออเดี๋ยวจะพยายามกลับมาโอเคไหม เนี่ย
กี่โมง
ถ้าเกิดคิดว่ามันนานเกินหนูก็ไม่ต้องรอไม่ต้องรอมันนอนเลย
จะรอ
ไม่ก็ถ้ามันนานเกินไงก็รอแค่พอประมาณ
ไม่ไงก็หนูจะรอ อยากเจอบ้างไม่ได้หรอ พี่อยู่แต่กับใครก็ไม่รู้อ่ะพี่เคยคิดจะมาคิดถึงหนูบ้างไหม หนูรอพี่ทั้งวันเลยอ่ะกลางวันพี่ก็ไม่มากลางคืนพี่ก็ไม่มา พี่เคยคิดไหมว่าหนูจะคิดถึงอ่ะ
เออ
เคยคิดถึงไหมว่าหนูจะคิดถึงหรือเปล่าอ่ะ พี่เคยคิดถึงไหมอ่ะพี่คิดถึงหนูบ้างไหมอ่ะหรือว่าไม่เจอกันก็ได้อ่ะ วันหนึ่งจะเจอไม่เจอก็ได้ไงพี่คิดถึงกันบ้างไหมอ่ะ
ก็คิดก็คิดก็คิด ก็อยากมาเจออยู่แต่
อยากมาเจออะไรมาทีนึงเวลามาก็ไม่เคยทักมาหาไม่เคยมาหา ข้าวเดี๋ยวนี้ก็หากินเองแล้วนี่ไม่ต้องมาเอาข้าวกับหนูแล้วนี่ หนูจะเอาข้าวหนูไปแจกผู้ชายให้หมดหนูจะไม่เก็บไว้ให้พี่กินสักจานหนึ่ง
โอ้
จะให้เบอร์ทุกคนที่มาขอหนูอะไรคอยดู จะให้เบอร์ทุกคนที่มาถามว่าหนูคะหนูเบอร์อะไรอย่างงี้หนูจะให้เบอร์ทุกคนให้หมดเลยหนูจะไม่เก็บไว้ให้ใครสักคนเดียว หนูจะให้ทุกคนที่มาขอหนูเลย คอยดู
เอ้
ไม่ได้รักกันแล้วนี่
ย
ไม่ได้ชอบกันแล้วนี่ หนูชอบพี่อยู่คนเดียวนี่ ทำไงได้เรา ชอบเขาเองก็ต้องทำใจอ่ะเขาชอบคนอื่นอยู่ทำไงล่ะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษเรื่องหลายๆอย่างเลยพี่ขอโทษ
ไปเลยอยู่คนเดียวก็ได้
เดี๋ยวไว้กลับมาคุยด้วยเดี๋ยวไว้กลับมาคุยด้วยใหม่
ไปเลย ไม่หงอแล้วไปซ้อมแกงเลย
โอเค โอเคไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาคุยด้วย
เออ
ยาว
เคทูอ่ะ
อ๋อ
พี่ Leo มาละ
โอเคไม่เอาปืน
ปล่อยเลย
เอ้ยมาชุบพี่หมองหน่อยขวาหลังเนี่ย
ดันมาหน่อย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 
พอรีเลยพอรีเลยพอรีเลยไม่ไหวหรอก
ดีนะครับดีครับ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวได้ไงวะกูงง
เฮ้ยดันมาหน่อย
รีเลยครับพี่รีเลยครับพี่
เดียวเหรอเนาะเดียว
รีเลยครับ
รีเลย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 เขาบอกรีแล้วรีแล้วรีแล้ว
โอเคโอเค
2 hours later.
นู่น หนูวิ่งมาจากตรงโน้น
อ่า
มันทำหนูได้ลงคอ มันชั่วจริง
อันนี้หมายถึงใคร
ถึงพี่โอ้ยไม่ใช่
นะ
หมายถึงคนนั้นไงที่มันทำหนู
บางทีคนทำหนูหลายคนเหลือเกินเนี่ย คนไหนนะ
ไม่หลายคน พี่จะว่า พี่จะว่าหนู พี่จะว่าหนู งอแงเหมือนพี่แชทอีกแล้วเหรอ พี่รู้ไหมว่าหนู stream วันนี้มีแต่คนว่าหนูดื้อมีแต่คนว่าหนูงอแงมีแต่คนว่าหนูเป็นบัง
อ่ะมันไม่ได้เป็นบังหรอ
ใครจะไปเหมือนพี่ล่ะหนูอะรักเดียวใจเดียว เปลี่ยนชุดไหม
ไม่ออก
จะใส่ชุดนี้
อืม ขี้เกียจเปลี่ยนเฉยๆไม่มี
อะไรนะ
ทำไม
ไปนอนตอนไหน
สักพักหนึ่งก็ไปแล้วต้องไปทำธุระต่อ
โอเค
เงียบเลยเนาะ
ว่าไงไม่ได้เงียบ
อืม
ไม่ได้เงียบ ได้ หนูอ่ะไม่ถามว่าเออ พี่ไม่อยู่แบบเนี้ยเคยให้เบอร์ใครไหมเคยให้เบอร์เหมือนกันบางทีก็แบบเจอใครไม่รู้อยู่ตรงที่ตกปลา หนูไปคุยกับเขาหนูบอกว่าหนูไม่มีตังค์เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหารถ100 โลให้ หนูก็ไม่ได้เอาหนูก็แบบเออไม่ได้สนใจอะไร บางทีที่ให้เบอร์แบบก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเวลาเขาขอเบอร์อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเออทำไมต้องปฏิเสธด้วย
อืม
เออพี่ก็บอกเองว่าเออให้เผื่อใจไว้อะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
เกี่ยวอะไรกับเผื่อใจ ฮะ
ก็เผื่อใจไงเผื่อใจก็แปลว่าหนูคุยกับหนุ่มได้ถูกเปล่า
อ๋อให้เบอร์ไปคือหวังคุยเหรอ
ไม่ได้หวังคุยอ่ะสักคนนึงจริงนะ ทุกวันก็ไม่ได้คุยกับใครอยู่แล้ว
เชื่อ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  อืม
เชื่อไหม
เชื่อเชื่อเชื่ออะไรอ่ะ บังอยู่บังอยู่
หนูไม่เชื่อว่าพี่ไม่เคย ไม่ใช่บัง หนูว่าพี่แชทหนูไปปั่นพี่แน่เลยหนูว่าแล้วเนี่ย ไม่พี่ฟังหนูนะ หนูไม่ได้เป็นบังเลย หนูเป็นหนูแค่ไปถ่ายตังค์คนอื่นเฉยๆแล้วก็จะบอกว่า หนูไม่เคยคุยกับใครแบบส่วนตัวเลย มีแต่แบบว่าเออพี่นั่นแหละที่แบบไปคุยกับใครหรือเปล่า หนูให้ความสำคัญพี่แบบเออที่หนึ่งตลอดหนูไม่เคยให้ความสำคัญใครมากกว่านี้เลย จริงร้อยล้านพันเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อืมถึงจะชอบไปพูดแบบ
ใครๆก็พูดได้หรือเปล่าใครๆก็พูดได้หรือเปล่า
ถึงจะชอบพูดแบบ เขาชอบไปพูดหยอกไปพูดล้อกับคนอื่นอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้แบบว่าคุยกับใครจริงจังสักคนไม่เคยให้ข้าวใครสักคนหนึ่ง ที่แบบ จริงเพราะว่าหนูไม่เคยอยู่คนเดียวอยู่แล้วเวลาที่หนูอยู่คนเดียวคือเวลาที่หนู AFK แค่นั้นแหละ ทุกเวลาหนูอยู่กับอาหนูตลอด ถามอาคารินได้
วันนี้ตอนพี่ไม่อยู่เราก็อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยอยู่คนเดียวเลยจริงๆนอกจากตอนที่โดนเลื้อนอะนอกนั้นไม่มีใครเคยอยู่คนหนูไม่เคยอยู่คนเดียวเลย จริงนะ
อือฮึ
ที่ตอนพี่ไม่อยู่หนูก็อยู่คนเดียว ก็ใช่ แค่วันนี้วันเดียวหนูไม่ได้อยู่คนเดียวหนูอยู่กับพี่แชท
อือฮึ ติดสำเนียงใครมาเนี่ยสำเนียงเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยสำเนียงการพูดเนี่ย
สำเนียงอะไรวะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนตอนนี้ยังเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
สำเนียงอะไรวะ ทำไม มันไม่เหมือนสาวคนไหนของพี่เหรอเดี๋ยวพี่พูดสิ ฮะ
ไม่ใช่
มันไม่เหมือนใครเดี๋ยวพี่พูดสิ
ไม่ใช่มันแค่ไม่ มันแค่ตอนแรกฟังแล้วมันไม่เหมือนเดิมไม่ใช่
จะเหมือนเดิมได้ไง หนูยังรู้ตัวเองว่าหนูไม่เหมือนเดิมเลย
เออนั่นแหละ อะไรไม่ซัดไม่ซัดอะไรก็ไม่รู้ว่าพูดพูดก็ไม่ค่อยซัดอะไรก็ไม่รู้
ซัด ซัดมันเหมือนซัดซอโซ่กับชอช้างนะพูดเปลี่ยนกันอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนี่ไงมันคือความไม่ใส่ใจ เฮ้ย เศร้าอ่ะ นี่ไงมันคือความที่ไม่ใส่ใจกัน นี่แหละมันอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วพี่เปลี่ยนไปแม่
ขออนุญาตทำช็อต TikTok แบบ
อันนี้ทำเสร็จแล้ว
นะ
อันนี้ทำเสร็จแล้วเหรอ
ได้เสร็จละแค่แหละ
เดี๋ยวมีขออนุญาตแล้วก็ไปนะ
เออ แค่แหละเฮ้อ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะไอ้คนใจร้ายคนเจ้าชู้
พี่ใครอ่ะไอคนบนตึกนั้นน่ะเหรอ
พี่มองเห็นได้ไงอ่ะหึนี่นี่คนนี้ไงนี่ไงเนี่ยผ้าปิดปากสีเขียวฟ้าเนี่ยหัวสีฟ้าที่ผมแบ้แบ้เนี่ยผมแบ้แบ้ตรงข้างหน้าเนี่ยผมมันแบ้ลงไปตรงหัวเนี่ยผมมันรีบๆเนี่ยตรงเนี้ยทำไมถึงใช้ผมทรงนี้ ไหนบอกมาสิใครเข้าใครมันดนใจอะไรให้พี่ใช้ผมทรงนี้ไหนพี่พูดกับหนูมาเลย
แหมอยากเกาหลี
ไหนพูดสิ
มันไม่เกาหลีตรงไหน
มันไม่ มันไม่เกาหลีเลยมันไม่เกาใจด้วย
ทำไมมันไม่เกาใจ
มันไม่เกาใจคนหนูแต่มันเกาใจคนอื่นใช่ไหม ไหนพี่พูดสิ นะหนูไปเปลี่ยนผมสีดำมาพี่ยังไม่ทักสักคำว่าหนูเปลี่ยนผมทำไมอะไรเงี้ย
ทักตั้งแต่คำแรกแล้วเนาะ
เหรอ
เออตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ โทษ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  ไอ้สิเดี๋ยวนี้มันทำอะไรก็ผิดทำอะไรมันก็ไม่เคยถูกอ่ะทำอะไรมันก็ไม่เคยดีสักอย่างอ่ะมันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วนี่
โอ้ถึงขั้นแต่ก่อนเลยเหรอ
รักไม่รักเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่เออเมื่อวันก่อนก็คือแต่ก่อน เมื่อสองสามวันที่แล้วก็คือแต่ก่อนอยู่ดีอ่ะคือมันไม่รักกันเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่ใช่ไหมคือมันไม่ได้รู้สึกชอบกันเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่ เข้าใจได้เว้ย คืออย่างนี้เราไปเจอสาวๆสวยๆคนอื่นเขาก็ไม่ได้เข้า ก็ไม่ได้รักเราเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่เข้าใจได้
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ก็มีบ้าง
ไม่หยอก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 
ก็มีบ้าง ก็มีบ้างหรอ
เออ
ก็มีบ้างหรอ ก็มีบ้างไปมีบ้างกับใครมา
ไม่ได้เข้าเล
ไปมีบ้างกับใครมา
ยจะไป
ไป มีบ้างกับใครมาสาวเมืองไหนสาวเมืองไหน
และฉันไม่ได้ตั้งใจจะอ่อยแค่อยากให้เธอรู้ ที่ใส่เสื้อตัวเล็กเพราะอยากให้รู้ว่าผมชอบครับ